บทุกคน อันนี้มาอยู่ในสกินของละ คุณใครคะ คุณใคร คุณเป็นใครอย่ามายุ่งกับฉัน อันนี้ อันนี้ อันนี้สีแดงของพี่เอง เนี่ย ตามเบอร์ไม่ไม่ไม่มันไม่เหมือนกันนะคะ พี่แก มีก็คลิกด้วย อ่านี่ แล้วก็กดตรงเนี้ย เนี่ยชุบ กดสี สีไข่ชึบ อันนี้ไม่เกี่ยวด้วย เอาอันนี้ไปด้วย เผื่อ กดไปที่ตรงนี้นะ ทรงผมเหมือนเดิม เหมือนเดิม อุ้ย อุ้ย เป็นเหมือนเดิม อืมทรงผมนี้นะ นะ ก็
ไม่ได้แค่ออกไปเดินข้างนอกเหรอ
ค่ะ อันนี้แว่น เฮ้ย ใส่ไม่ได้เอาออกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้นะ กดไปที่ตรงแว่นนะ เสียงพี่แว่วหน่อยนะ ค่ะ เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป เจอกับอันนี้นะก็ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ คอนไอ้นี่ด้วย อ่า กับอันนี้ด้วย ใส่สองอันนี้เนี่ย นี่คือ แต่งตัวยังไงถึงต้องต้องหล่อ หรอครับ นี่ ไปตรงนี้ ก็กดเสื้อ แล้วก็ชายนะคะ
เดีย
อืม
ก็ถ้วยหน่อยยืม
โอเค
ถ้วยกับ
แป๊บนึงนะคะ
ถ้วยกับ
โอเค พึ่งอันนี้นมานะคะ ช้าไปหน่อย กดตรงนี้ นี่ กับชายกางเกง ตรงนี้ ปึ๊บ ไม่เหมือนกันนะคะ ฟ้าแวบแวบ ตัวตลก ตัวตลกอีกครั้งหนึ่ง ยายแก่ ผู้หญิงสาวสาม รถวิ่งมอเตอร์ไซค์ ขี่ไล่บ้านทุกวัน นี่ดาดาสวยหล่อ หรือเปล่าไม่รู้ มีคนไทยด้วยดูดิคนไทยมาครั้งแรกมีคนไทยเสย เฮ้ย วันมีคนไทยว่ะ คนไทย เนี่ยเรากดตรงนี้ได้นะ เนี่ย นี่นะคะกดได้ นี่ มันจะเห็นเลย กินได้นะ เราก็เปลี่ยนแบบเนี้ยได้หมดนะคะ
ขอใช้อีกหนึ่งใช่ไหม
ขอตัวแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
เอาอันนี้ให้หน่อย เดี๋ยว